สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมขับรถมา ทำงานที่จังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งก็ใกล้จะถึงแล้ว ขับรถมาก็มองดูป้าย โฆษณา ป้ายบอกทางอะไรต่างๆข้างทางนะครับก็เลย มีไอเดียปิ้งขึ้นมาในหัวเออลอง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 นำข้อความบนป้ายมาอ่านเป็น voice over อ่าสปอตเล่นๆดูจะเป็นยังไงลองลองลองดูครับ <coughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหากัน อันนี้ก็คืออาจจะอะไรจะ Dynasty Thai Top กระเบื้องดังของไทย นะโฆษณากระเบื้อง สั่งเลย พี ที น้ำมันสดใหม่เต็มถัง ไอ้นี่น้ำมันน้ำมัน ไปต่อไปต่อ จุดกลับรถข้างหน้าโปรดระมัดระวังอ่าโอเค อ่าไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ก็ผมขับประมาณหกสิบนะฮะ รถก็ไม่ค่อยมี บริษัทเคนไซเซรามิกอินดัสทรีจำกัด นี่โฆษณาให้เขาหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เอ่อ โอเค ไปต่อ ไม่ค่อยมีป้ายเลย เซียงกงเซียงกงเชียงกงหรืออ๋อเซียงกง เซียงกง ศูนย์รวมศูนย์รวมอะไหล่รถเก่าจากญี่ปุ่น เซียงกงเซียงกงอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ อ๋อเจอแล้วอีกอัน พลานุภาพพลิกโลกพลานุภาพพลานุภาพพลิกโลก อีซูซุดีแม็ก ออกทางขนานออกทางขนานออกทางขนานชิดซ้าย สระบุรีตรงไป ถ้าสระบุรีเลี้ยวขวานี่เข้าบ้านผมเลยนะไปไปบ้านไปโคราชเลย อีกประมาณ ไม่ถึงสิบกิโลตอนนี้ถึงหนองแคครับ อืม ยางแม็กซ์ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ โอ้ยไม่ทันละ <laughs> ร้าน ร้านอ่าขายยาง <coughs> เขตชุมชนลดความเร็ว นครนายกกบินทร์บุรี สะพานสะพาน <laughs> สะพานสะพานขับรถเอ้ยไม่ใช่ สะพานกลับรถ สะพานกลับรถข้างหน้า สระบุรีนครนายกออกทางขนานชิดซ้าย ยังหาข้อความโดนๆไม่ได้ จุดพักรถออกทางขนานสองกิโล สองกมสองกิโลเมตร คาดเข็มขัด ทางออกสะพานขับรถสะพานกลับรถ โรงแรมปี๊บอินเฮ้ยไม่ใช่ โรงแรมแฮปปี้อิน ปอเกียรติศักดิ์เสริมทรัพย์ขายให้เช่า อะไรก็ไม่รู้ เบอร์เกอร์คิง Drive Thru เปิดไฟหน้าลดอุบัติเหตุได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ออกทางขนานออกทางขนานออกทางขนานชิดซ้าย ชิดซ้ายชิดซ้ายแก๊ส แอล พี จี เอี่ยมอะไหล่ ตาไม่ไหวอะ วัดป่าพุทธยาน หนองแซงสระบุรี ตรงไป นี่เจอข้อความยาวๆแล้ว แป๊บ งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัด วัดพระพุทธแสงธรรม เอารถเยอะละ พูดไม่ได้ละ ต้องระมัดระวังในการขับขี่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเล่นเล่นขำๆนะฮะขับรถตอนตอนที่ รถบนถนนไม่ค่อยมีนะ ต้องต้องต้องระมัดระวังนะครับ ตาดูถนน ดูป้ายด้วย <laughs> เออ เล่นกับตัวเอง <laughs> ไม่ให้ง่วงนะครับ <coughs> โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะฮะเอามาลงช่องให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรดีๆ หรือมีสาระอะไร อีกนั้นนะคอยติดตามครับ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ